สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะป้าอรก็กำลังเอาตะข่ายนะคะ ออกจากหญ้า เพราะว่าหญ้าหนามเยอะนะคะหญ้าหนามเยอะ ตะข่ายป้าอรนะคะราวมัน ราวมันโค่นนะคะ คุณ เอฟ ซี ถ่ายคุณ เอฟ ซี เห็นหนอนราวมันโค่น น้องไก่ก็เข้ามาได้นะคะ เข้ามาในสวนป้าอรได้ ป้าอรก็เลยต้อง รื้อรื้อออกแล้วก็จะ ทำใหม่นะคะทำใหม่ โดยที่นะคะ โดยที่ใช้นะคะ เกี่ยวด้วยนะคะ เกี่ยวหญ้า เพราะว่ามีหญ้าหนามด้วยนะคะ คุณ เอฟ ซี หญ้าหนามก็เยอะ จะดึงก็เสียดายนะคะตะข่ายยังใหม่อยู่ ใช้เกี่ยวเกาะนะคะ ทีละน้อยๆนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ได้ยาวแล้วนะคะทุกท่าน ตะข่ายยังใหม่ๆอยู่เลย จะได้ ถ้าจะดึงก็คงจะขาดนะคะ ก็เลยต้องค่อยๆนะคะ เอาเกี่ยวเกาะหญ้า แล้วก็ค่อยๆดึงหญ้าออกนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ที่จะยุ่งยุ่งยากไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็ทำของป้าอรนะคะ อยู่อย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะคะ ก็จะเอาถึงต้นนั้นก็พอนะคะ คุณ เอฟ ซี ถึงต้นมะขามป้อมนะคะ ก็พอก่อนเนาะ เพราะว่า งานป้าอรก็เยอะนะคะ เยอะ ก็จะเดินใส่ปุ๋ยต้นไม้อีกนะคะ รอบบ่าย ตอนนี้แดดก็กำลังจ้าอยู่นะคะ ก็ประมาณบ่ายสองนะคะ บ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้คือป้าอรเดาเอานะคะ คุณ เอฟ ซี ที่แน่ๆไม่รู้ว่าบ่ายเท่าไหร่แล้วนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าป้าก็ทำมาก็ได้ยาวแล้ว ค่อยๆดึงออกนะคะ เป็นตะข่ายที่คุณ เอฟ ซี นะคะ ได้ซื้อให้ป้าอรนะคะ ตั้งแต่ปีกายแล้วนะคะ ถ้าเราจะดึงก็เสียดายเนาะ ก็เลยต้องค่อยๆดึงออกนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ ก็ตามที่ป้าอรพูดนะคะไม่มีอะไรที่จะยุ่ง ยุ่งยากไปกว่านี้อีกแล้วนะคะชีวิตนี้นะคะแต่ก็ค่อยๆทำนะคะค่อยๆทำ เนี่ยหญ้าหนามนี่นะคะเนี่ย ปักเจ็บด้วยนะคะถึงเนื้อเลย ไม่รู้ว่าเขาเรียกหญ้าอะไรนะคะคุณ เอฟ ซี เนี่ย ไม่รู้เขาเรียกหญ้าอะไรนะคะ เยอะมากเลยในสวนป้าอรเนี่ย ลูดทีนึงนะคะปักถึงเนื้อเลยนะคะหญ้าอะไรก็ไม่รู้ เลือดไหลซิบๆเลยนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะ เกาะนี้เลยนะคะทุกท่าน เพราะว่าตะข่ายมันติดดินแล้ว ป้าอรต้องทำอย่างนี้นะคะมันถึงจะออกนะคะ รื้อออกแล้วก็ ตะกางใหม่นะคะ อ่ะน้องนำโชคน้องนำโชคจะช่วยแม่เหรอคะจะช่วยแม่เหรอ ฮะอ่ะถือเกี่ยวแล้วถือเกี่ยวแล้ว อ่ะถือเกี่ยวไปเกี่ยวหญ้าเร็ว ไปเร็วถือเกี่ยวเร็ว ถือเกี่ยวไปเกี่ยวหญ้าออกจากตะข่ายเร็วโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยคันเขียวเด้อยากตีก้นมึงเด้ นี่นะคะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะคะเนี่ยก็เจอไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่นะคะเดี๋ยวใช้เกี่ยวเกาะก่อนจะเกาะได้หรือเปล่า โอ้ใหญ่เกินนะคะ ก็ ป้าก็ทำไปเรื่อยๆนะคะคุณ เอฟ ซี เหนื่อยก็พักเนาะค่ะเนาะ เป็นงานของเราไม่มีใครมาคุมนะคะเราต้องคุมตัวเราเอง ว่าแต่ละวันแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้าง รอบบ่ายแดด อ่อนเนี่ยป้าอรก็จะเดิน เอาขี้วัวนะคะใส่ต้นฝรั่งน้อยของป้าอรนะคะ ซึ่งป้าอรปลูกไว้ก็ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ก็ใส่เป็นบางส่วน ก็ที่เหลือก็ปลูกใหม่นะคะลงใหม่ เราก็ต้องทยอยใส่นะคะคุณ เอฟ ซี ชุบ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะ เพราะว่าเป็น หญ้านะคะหญ้าขึ้น แล้วก็เสาก็โค่นเนาะ ก็ต้องทำใหม่นะคะทุกท่าน นี่นะคะคุณ เอฟ ซี ดูสิคะ หญ้าพันธุ์นะคะพัด ป้าอรก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะตะข่าย ตะข่ายใหม่ๆนะคะทุกท่าน ล้อมปีกายเนี่ย ล้อมไก่ปีนี้ก็จะทำ รื้อออกแล้วก็จะล้อมใหม่ นี่นะคะ หญ้าพันธุ์ก็ขึ้นคุมเต็มเลย ความพยายามอยู่ที่ไหนนะคะความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะคะคุณ เอฟ ซี ก็จะมีขาดบ้างนะคะแต่ก็ขาดน้อยนะคะ ขาดน้อยสุดๆเลย เราพยายามทำไม่ให้ขาดเยอะนะคะ เพราะว่าเสียดายเนาะ คุณนะคะคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ป้าก็จะเป็นของป้าอย่างนี้นะคะ ทุกท่าน ทำของป้าไปอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่างานป้าอรก็เยอะนะคะ เยอะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีนะคะ